จุดเริ่มต้นของเรื่องราว Children of Silentown นั้นมาจากฉากที่ลูซี่ตัวเอกของเรื่องกำลังวาดรูปเล่นท่ามกลางความมืด ในตอนนั้นเองที่เธอได้เห็นใครบางคนยืนอยู่ไกลๆครับ เด็กสาวรู้สึกได้ว่าเด็กคนนั้นกำลังร้องเรียกให้เธอไปหา เขาเหมือนต้องการความช่วยเหลือ ทว่าเมื่อเด็กคนดังกล่าวหันมามันก็เป็นสภาพของอสุรกายร่างขนาดใหญ่ ในตอนนั้นเองที่ลูซี่ก็ตื่นขึ้นในที่สุด เพื่อนของเธอผ่านมาพอดีนะครับ เธอจึงบอกเขาว่าเธอฝันร้าย ซึ่งเด็กผู้ชายคนนี้ก็ตอบกลับมาว่า เขาเองก็ฝันร้ายอยู่บ่อยๆเหมือนกัน ทว่าทุกครั้งที่ฝันแบบนั้นเหมือนกับว่าในฝันเขาจะพยายามหาที่ซ่อนในจุดที่ไม่มีใครหาเขาเจอ จากนั้นคนทั้งสองก็ชวนกันไปเล่นส่งบอลที่ลานกว้างของหมู่บ้านพร้อมกับเพื่อนๆที่รออยู่ เอาละครับนะตรงนี้ผมขออนุญาตบอกเล่าเกี่ยวกับวิธีการเล่นเกมเกมนี้นิดหนึ่งนะ Children of Silentown นั้นเป็นเกมแนว Point and Click หรือก็คือการใช้เมาส์กดจิ้มๆอย่างเดียวในการเล่น ผู้เล่นจะต้องสั่งให้ตัวเอกทำ activity ต่างๆ ตามเนื้อเรื่องที่เกมเซตเอาไว้ครับทว่าในฉากนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีตัวเลือกให้เราตัดสินใจที่อาจจะมีผลต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วย ซึ่งในซีนนี้เด็กผู้ชายนั้นอยากจะโชว์ skill ปาบอลแบบใหม่ แต่ว่าเพื่อนๆคนอื่นๆคิดว่าควรเล่นแบบปกติมากกว่า ลูซี่จึงเป็นคนตัดสินใจว่าจะ support ไอเดียของเพื่อนฝั่งไหนดี ซึ่งตอนผมเล่นผมก็เลือกให้เขาโชว์ skill ใหม่ให้ดูนะครับ สรุปว่าพี่แกเล่นปาบอลหายไปเลย กิจกรรมปาบอลจึงต้องยุติลงในที่สุด จากนั้นแม่ของเด็กสาวจะมาตามให้เรากลับเข้าบ้านเพราะว่ามันมืดแล้ว ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าเวลากลางคืนจะเป็นเวลาต้องห้ามที่ทุกคนในหมู่บ้านต่างรู้ดีว่าพวกเขาไม่ควรออกมา เด็กๆทุกคนจึงแยกย้ายกลับไปยังบ้านของตัวเองรวมถึงลูซี่ด้วยเช่นกัน เมื่อเข้ามาในบ้านแล้วนะครับ กิจกรรมที่ลูซี่ต้องทำก็คือการช่วยคุณแม่ของเธอทำอาหารเย็น เราจะต้องเอากระทะมาให้นะครับ หยิบเกลือช่วยเติมฟืนในเตาผิง โดยแต่ละกิจกรรมก็จะมี mini puzzle ให้เราหาวิธีการผ่านยกตัวอย่างเช่นการเติมฟืน เราก็ต้องหาวิธีล่อให้แมวลงมาจากกล่องเก็บฟืนให้ได้ซะก่อน หรือการที่ต้องลงไปเอาวัตถุดิบที่ห้องใต้ดินก็จะต้องหาทางจุดเทียนนำทาง ตัวเกมจึงจะอนุญาตให้เราลงไปได้ เอาละครับผมกลับมาที่เนื้อเรื่องกันต่อนะ ในช่วงที่ลูซี่ลงไปเอาซาลามี่มาให้แม่นะครับ มันจะมีฉาก cutscene สั้นๆที่บอกเล่าการสนทนาของพ่อกับแม่ว่ามีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นในหมู่บ้าน เรื่องราวนั้นเกี่ยวข้องกับเด็กน้อยที่ชื่อว่าลูก้า เขาได้หายตัวไปอย่างลี้ลับกว่า สอง วันแล้ว ซึ่งพ่อของลูก้าไม่ต้องการให้ใครรู้ ทว่าคนในหมู่บ้านที่ไม่ได้เยอะมากนะครับ การเงียบหายไปของคนคนหนึ่งย่อมเป็นการผิดสังเกตจากคนอื่นๆอยู่แล้วนั่นเอง ประเด็นที่น่าสนใจก็คือดูเหมือนว่าเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วครับ คนในหมู่บ้านต่างรู้เรื่องนี้กันดี และนั่นจึงทำให้พวกเรามีกฎข้อบังคับบางอย่างในการอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ทีนี้ในฝั่งแม่ก็คิดว่าเรื่องราวแบบนั้นไม่น่าจะกลับมาอีก แต่ว่าในฝั่งของพ่อนั้นกลับเห็นต่าง เพราะพ่อนั้นเชื่อว่าสิ่งสิ่งนั้นไม่มีวันจบ มันจะวนเวียนกลับมาเกิดขึ้นกับหมู่บ้านของเราเรื่อยๆอย่างแน่นอน ในตอนนั้นที่ลูซี่กลับขึ้นมาพอดีครับ พ่อกับแม่จึงหยุดคุยเรื่องทั้งหมด และต่างแยกย้ายกันไปในมุมของตัวเองอีกครั้ง พร้อมกับตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะลองแวะไปหาพ่อของลูก้า เพื่อถามไถ่ว่าจะช่วยเหลือเขาได้ยังไงต่อไป จากนั้นเราจะกลับมาช่วยแม่ทำอาหารเย็นกันต่อนะครับทว่าตอนที่ไปหยิบเกลือเกลือมันดันหล่นลงมาเพราะเจ้าแมวสควินที่เข้ามารบกวน แม่จึงเข้ามาช่วยเอาไว้นะครับ ส่วนแมวก็ตกใจหนีออกจากบ้านไป แม่จึงให้เราพักผ่อนแล้วก็ออกไปตามเจ้าเหมียวกลับมา ทีนี้ในระหว่างที่สำรวจด้านนอกบ้านนะครับ ผู้เล่นจะได้เรียนรู้ระบบ collectible ของเกมที่เป็นเสียงต่างๆ เนื่องจากตัวเอกนั้นเป็นคนชอบเสียงเพลงครับ เธอมักจะจดโน้ตจากเสียงต่างๆรอบตัวเอาไว้ในสมุดบันทึกของเธอเสมอ กระทั่งเราหาแมวเจอภาพที่เห็นก็คือมีคุณยายท่านหนึ่งกำลังเล่นกับสควินที่อยู่ เด็กสาวก็เลยเข้าไปคุยด้วย คุณยายคุยกับเราเรื่องแมวพร้อมกับให้เครื่องรางแปลกประหลาดกับเราครับ เธอบอกให้เราจงมีความกล้าหาญและอย่าละทิ้งความกล้าไปเป็นอันขาด จากนั้นเราจะต้องแยกทางจากเธอ ไม่นานนะครับแม่จะเรียกเราเข้าบ้าน ในตอนนั้นเองที่เจ้าเหมียวยิ่งเดินก็ยิ่งห่างออกไปเรื่อยๆ ตัวเอกจึงจำเป็นจะต้องติดตามสควินที่กลับมาครับ ทว่าเด็กสาวกลับเจอกับเหตุการณ์ประหลาดเข้าจนได้ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ เอาละครับ แล้วก่อนจะไปกันต่อวิดีโอของ The Moof สนับสนุนโดย Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์ และก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคม คุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice dot co dot th สามารถใช้โค้ด สาม เอ็ม ดับเบิลยู โอ เอฟ เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ ลูซี่กลับมาที่บ้านได้อย่างไม่น่าเชื่อ ผมเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเธอกลับมาได้เพราะอะไร อาจจะวิ่งสติแตกกลับมา รู้ตัวอีกทีก็อยู่ในบ้านแล้ว อีกทั้งอาจจะเป็นเพราะเครื่องรางอันนั้นก็ได้นะครับที่ปกป้องตัวเอกเอาไว้ เรื่องทั้งหมดจบลงในฉากที่เธอนั่งร้องเพลงไปพร้อมกับแม่ ทว่าความลับการหายตัวไปของเด็กๆรวมทั้งฝันร้ายของลูซี่ในฉากเริ่มต้น จะมีนัยยะอะไรที่เกี่ยวข้องกับหมู่บ้านแห่งนี้หรือเปล่า ต้องรอเล่นกันในเกมตัวเต็มกันอีกทีนะครับ ซึ่ง Children of Silentown นั้นยังเป็นแค่เวอร์ชัน demo นะ คุณผู้ชมที่อยากรู้ว่าตัวเกมเล่นยังไงก็สามารถเข้าไปโหลดมาเล่นจากในระบบ Steam ได้เลยนะครับ เพราะว่าเล่นฟรีด้วย เอาละครับ ท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกด Notification เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof นะ ส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ